ชื่อขวัญค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนนิติศาสตร์ แล้วก็ช่วยงานทางด้านคดีความอยู่กับสำนักกฎหมายธรรมรังสีค่ะ ถ้าพูดถึง ลิเบอรัลหรือเสรีนิยมนะคะ ในความคิดส่วนตัวคิดว่ามันก็คืออิสระที่จะพูดที่จะทำอะไรก็ได้ที่เป็นตัวของตัวเอง เสรีนิยมก็คือนิยมในความเป็นตัวของตัวเอง เริ่มสนใจการเมืองตั้งแต่ อายุ 14-15 ค่ะ ตอนนั้นก็มัน สงสัย ว่า เอ๊ะ ทำไม นายกคนหนึ่งที่ ทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง ให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับประชาชนต้องถูกไล่ มันก็เลยเป็นความสงสัยแล้วก็อยากจะคิดค้นหาคำตอบ ก็ดูทั้งสื่อ ทั้งฝ่ายพันธมิตร หลาย ๆ สื่อรวมกันก็ มันก็ไม่เข้าใจ นอกจากเนื้อหาสาระที่มันไม่ค่อยมีมันก็ จะมีแต่อารมณ์ซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ หลังจากนั้นมันก็เลย เข้ามาสู่ การ ได้ดูได้เห็น เสื้อแดง เขาออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย ตอนนั้น ไม่ได้มีอุดมการณ์อะไรมากมายค่ะ แค่รู้สึกว่า นายกรัฐมนตรีคนที่เราชอบเนี่ย เขาไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่หลังจากนั้น มันก็ทำให้ได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง จริง ๆ แล้วมันคนเสื้อแดงที่ออกมาเรียกร้องมันไม่ใช่แค่เรียกร้องเพื่อผู้นำที่ตัวเองชอบ แต่เขามีอุดมการณ์มีความคิดประชาธิปไตยที่มันมาจากใจของเขาจริงๆอะค่ะ